นะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะในวันนี้ผมก็จะมา ฉลอง ฉลอง 50 Subscribe นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่า ชื่อต้นตัวเองนะฮะ สมมติ PON นะฮะให้ท่านผู้ชมมา คอมเมนต์ว่า P เฉยๆนะฮะห้าม ON มาตามนะครับ ก็สมมติชื่อของท่านนะฮะ สมมติก็PAI นะฮะชื่อของท่านสมมติ ท่านก็เอาแค่ตัว P มาเม้นนะฮะ แค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับยังไม่จบครับ ก็ผมจะเอา ชื่อตัวย่อของคุณนะครับมาใส่ข้างหลังไอ้ skin เนี่ย สมมติตัว P นะฮะก็จะใส่ตัว P อะไรนี่แหละ นะ ครับสมมติตัว P นะฮะ ก็เพิ่งแต่งเสร็จไปเมื่อกี้อะ นี่นะฮะ สมมติครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ